ริมของเราก็มีในร้านขายยาเหมือนกันนะคะเราก็มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยผ่านอย.กินแล้วไม่ตายแน่นอนนะคะ นี่ นะคะตัว ID ในกลูตาไทโอนนะคะ ตัว L-Carnitine นะคะ ค่ะก็วันนี้ก็เบนซี่23ก็ลาไปก่อนนะคะสนใจสอบถามผลิตภัณฑ์ก็โทรมาได้ 0846697896 นะคะหรือว่า Line นะคะ BENZZEY23 หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมผ่านที่ Google หรือว่า YouTube นะคะพิมพ์คำว่าเบนซี่23นะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็อากาศร้อนก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะเลือกทานให้มากขึ้นแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่ท้องเสียแล้วก็อย่าตากแดดมากเดี๋ยวก็จะกลายเป็นหวัดเป็นไข้ขึ้นมายังไงก็รักษาสุขภาพยังไงก็โชคดีทุกท่านนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ดึนดึน ดึน